ไปเลยครับเพื่อนเจี้ยน โอเคเดินทางครับ นี้ผมก็จะพา เพื่อนเจี้ยนไปดู นาน คือผมบอกได้เลยว่านี่เป็นประสบจันที่แบบว่าหาค่าเรียนไป สร้างขึ้นมาไม่ได้ครับ
ครับ
ก็จุดที่เพื่อนเจี้ยนมองเห็นบ่อยๆก็คือจุดนี้ที่ผมจะหมกมุ่นนึกออกเนาะ ที่ผมหมกมุ่นทุกวันเลยอะ
อืม
ว่า
อ๋อนี่
สิ่งที่เรามองเห็น เราก็มองว่า มันน่าจะตรงนี้แหละ หนูน้าเนี่ยเขาจะขึ้นมาตรงนี้แหละ
อ๋อ
นี่ ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ใช่รูแบบนี้ มันจะอะไรมีหินมีอิฐมีอะไรเราก็ขุด เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นว่าตกลงแล้วมันคือยังไงกันแน่
เห็นทาง
ครับผม พอเสร็จปุ๊บพอขุดไปขุดมาอ้าวโอ้โหน้ำใสปิ๊งเลยเป็นตาน้ำเราก็เลยหวังว่าเราจะทำเป็นแหล่งตาน้ำที่เรารู้ระดับน้ำทะเลได้เราก็เลยนั้นกั้นเขื่อนให้เขาในแนวตั้งเขาจะสูงแค่ไหนก็เราก็จะรู้ทันทีเลยว่าน้ำในเจ้าพระเยเนี่ยมีเท่ากับเท่าไหร่ที่ไหนได้ ซึมจ้ะ
สิบในโน่นเอง
ซึมมาหมดเลยทีนี้ซึมเข้าใต้ดินหมดเลย
อ๋อ
พอซึมเข้าใต้ดินวันที่เขามีแรงดันสูงมากๆอ่ะน้ำเจ้าพระเยจากอะไรนะน้ำจืดน้ำเจมอ่ะมาเจอกันอ่ะ นั่นแหละครับ
น้ำจืดน้ำเจียม
ใช่เขาก็เล่น มาโหมกระหน่ำอ่ะผมต้องบอกว่าเอาไม่อยู่นะครับเอาซะนั่นคือวันแรกเราก็ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำไว้เนี่ย ต้องรื้อใหม่หมดเลยเพราะว่าอะไรเราเอามาทับเราไม่ยอมทำให้เขาชั้นแรกอ่ะเป็นแนวราบอ่ะเนี่ย ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะต้องมีทักษะมีศิลปะนะ
มีศิลปะ
ไม่ใช่เอาศิลปะอย่างผมเนี่ยมันเลอะเทอะอย่างเดียวเลยผมก็ละเลงเลยใช้แต่กำลังไม่มีความ เป็นประสบจันเลยนึกออกว่าต้องใช้ความคิดเนาะก็ใช้ความคิดแล้วนะแต่ความคิดช่วยไม่ได้ เวลาเจอสถานการณ์จริงจึงรู้ว่าสิ่งที่ทำอ่ะล้มเหลว คิดมาดีแค่ไหนก็เท่านั้นอ่ะโอเคนะครับไปต่อมันก็ไหลออกมา จะลุยน้ำไหมหรือยังไง
ได้ไม่ได้เออนิดเดียว
อ๋อได้อยู่โอเค เนี่ยครับ ก็ไหลออกมาเป็น
อ๋อ
ท่อระบายใหญ่ ก็จะไปลง รูฟ้า เราก็นึกว่า มันก็น่าจะตรงนี้แหละ ที่หมอเหม็ง ใช่ไหมครับที่ลงรูฟ้าหารู้ไหมว่ามาตรงนี้ฮะ
อ่า
เนี่ยนี่คือสนามคอลสอน เราก็เฝ้าดูระดับน้ำ เนี่ยฮะมาถึงนี่แล้ว
ว้าว
ครับ
น้ำเยอะเลย
เยอะมาก
อันนี้คือน้ำทะเล
ครับ พอเสร็จ เราก็ดูแนวนี่มันแนวท่อเราเลย ทุกอะไรทุก14 ก้าวจะมีบ่อพักก็เหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็น ที่ไหนได้บ่อพักฝาบ่อไม่ได้ถูกปิด ในความเป็นปกติที่เขาต้องปิดกันมันก็เลยทำให้น้ำทะลักออกจากบ่อพัก ทีนี้บ่อพักมันก็ล้ำเข้าไปในกำแพงสนามคอรสอน มีอยู่ด้วยกันประมาณที่มาตามองเห็นเนี่ย14 ก้าวห่างกันก็คือ3บ่อ บ่อที่4ก็คืออยู่ใต้สะพาน ไม่มีการเห็นแต่ทะลักเข้ามาในออฟฟิศของ สนามคอรสอนเราไปดูที่ถัดไปครับ นี่ยังไม่ตื่นเต้นนะ
ยังไม่ตื่นเต้น
นี่ ไม่พอนะคันเดียว6ล้อไม่พอนะครับ
โอ้
ไม่พอครับ
หกล้อ
เต็ม steam เลยครับ6ล้อ ก็ได้ อะไรอ่ะได้ตอนแรกได้จัดหาเองก่อนประมาณสัก50ถุง ถุงละก็ถุงละ35
อ่าอ่า
บาท ก็หมดไปหลายอยู่หมดไป1,000
อ๋อ
กว่าบาท 4,000 สิ
เขานี่ยัง
ก็ล่าสุดก็เลยได้รับ
เขาตักให้เปล่า
ก็เดินไปติดต่อที่เทศบาลไซม้าท่านก็สนับสนุน1คันรถ6ล้อแล้วก็ถุงปุ๋ย200เราก็ถุงปุ๋ยไม่พอเราก็
อืม
อะไรอะแจ้งเพื่อนสมาชิก ก็ส่งถุงปุ๋ยมาจากราชบุรี300ถุง
เขาส่งยังไงส่งยังไงรวดเร็วจัง
ก็หมดไปแล้ว ก็ มีตัวแทนนี่มาแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาแล้วเห็นไหม
นี่กำลังมาใช่ไหม
เนี่ยคลัชมาแล้ว
โอ้
อุ้ยติดแล้ว นี่คือตาน้ำคือบ่อนี้เลย
อ๋อ
บ่อตรงนี้แหละบ่อมันอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไม่ได้รู้แค่นี้นะตอนแรกเป็นรูเท่า นิ้วโป้งอ่ะ
เราขุดหา
ใช่ครับเราก็เอานิ้วแหย่ดูเฮ้ยเอาขาเฮ้ย โอ้มันลงได้ทั้งตัวเลยไอ้บ่อเนี้ย คิดดู เสร็จปุ๊บเราก็เลยได้ เขาเรียกอะไรนะ ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่เชี่ยวชาญนะคือมองแล้ววิเคราะห์ตามภาพเราว่าสิ่งที่เรา มองเห็นกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะมันต่างกันจริงๆ
เป็น
สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในอ่ะอ๋อมันทะลักออกมาซึมเราปิดเรากั้นเราเป็นวงบ่อก็ไม่ช่วย
อืม
นี่คือออกทะลักออกนี่เลยนะครับไปต่อครับทีนี้เมื่อเช้าเราแก้ปัญหาด้วยการที่ว่าทำรางน้ำเลยเราจะต่อน้ำจากบ่อที่
อืม
มองไม่เห็นนั่นแหละพอน้ำซึมอ่ะตรงนั้นเป็นที่ที่ต่ำหรือว่า เจอตาน้ำมากที่สุดหมายความว่ามันใกล้กับสะพานเนี่ยสะพานมันอยู่อย่างเงี้ยก็แสดงว่าน้ำมันอยู่ตรงนี้เองอะครับอ้อมมาตรงนี้
ใกล้กับ ใกล้กับรางส่งน้ำเขาเรียกว่าอะไรเขื่อนส่งน้ำ
ใช่ครับ เขื่อนส่งน้ำ นี่
โอ้มันมีหลายจุดนะโอ้เนี่ย
โอ้โหหลุด
อันเนี้ย
เพื่อนเจือน
ไดเวอร์สามตัวยังไม่พอเลยเนี่ย
ไม่พอเพื่อนเจือนถามว่าทำไมไม่พอ
ตัวเล็กด้วย
ก็เห็นในจอใช่ไหม
อ๋อแต่มันก็ยังได้
ครับมาทางนี้ดีกว่า เนี่ย
เจียนเจียน
เดิมตรงนี้เป็นทราย
โอ
แต่ว่าไม่ได้ใช้มันปี54ไง
้ ใช่ใช่
นี่คือทรายปี54
อ่าขุด
ครับนี่เพื่อนเจือนเดินมาดูตรงนี้นี่คือตาน้ำ ตัวที่3ที่เราเจอ
โอ้นี่ตัวเล็ก
คือไม่มีนะดูเหมือนไม่มีนะแต่ขอโทษทีครับ
อ่า
ตัวนี้แหละตัวทำลายเกมครับ
อ่า
ถึงได้บอกว่าต้องมี3นิ้ว3โดโวเนี่ยดูดิ สูบออกมาก็กลับเข้ามาที่เดิม ใช่ไหมฮะ
อืม
ต้องมี3นิ้ว3โดโวพร้อมสายแล้วก็ ชุดต่อสายไฟ10เมตร3เส้นเพราะอะไรเพราะสายของโดโวไปไม่ถึงแหล่งจ่ายไฟ เนี่ยครับ
โอ้
เนี่ย
มัน
มันรุนแรงรุนแรงตอนเขามาโอ้โห เนี่ยแล้วก็มาติทยุ่มตรงนี้ขยุ่มตรงนี้ฮะ
รุนแรง อ๋อ
เนี่ยติทยุ่ม
อืม
แต่ตัวจิ๋วนี่ใช้ได้นะตัวใหญ่นี่ถ้าร้อนปุ๊บตัดเลย
อืม อืม
แล้ววันนี้ฝนตกด้วยก็โอ้โหทุลักทุเลนก็คือถ้าเกิดต่อสายจุดตัดอะมันอยู่บนอากาศเนี่ยมันอยู่แนวยาวเนี้ยมันก็ช็อตใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะเราต้องมีสายพ่วงที่10เมตร10เมตร10เมตรเพื่อที่อะไร
เจอกว่า
เราจะได้ไม่ต้องไดโวเราจะได้หย่อนไปในจุดที่เราต้องการแล้วต่อสายไฟณจุดที่ปลอดภัยแล้วเราก็ใช้สายพ่วงต่อจากอาคารเข้ามาเนี่ยครับเราก็โยงสายมา ถึงได้บอกว่า
อืม
มีท่อเนี่ยควรจะลากจากณจุดเกิดเหตุไปให้ข้ามฝั่งขนนของพระโขนงเลย เพราะไม่งั้นเนี่ยเราสูบออกมันก็เข้ามาอยู่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเช้านะกำลังโหนอนแบบ บริฮีเลยอ่ะเพราะว่าเราก็เตรียมรอคอยใช่ไหมเราก็เอ๊ะไม่มาแน่เว้ยเฮ้ย เนี่ย ฮะเพื่อนเจ้นลองส่องไฟไปตรงนี้ นี่ครับคือณจุดที่เป็นบริเวณที่เขาซึมขึ้นแบบ
อ๋อ
โอ้โห
จากพื้นเลยเหรอ
ปับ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 เหมือนกับ มีกิ๊กเลยอ่ะ
โอ้
แฟนหลักไม่มากิ๊กมาบานเลยโอ้โหปะโพ่เลยครับผม ทีนี้เขาก็เจิงนองนี่ตรงนี้กลายเป็นทะเลสาบเลย
อืม
เป็นทะเลไปเลยครับพอเป็นทะเลอะไรเกิดขึ้นก็เห็นภาพวันนี้ที่ผมถ่ายทอดสดเนาะ
อืม
มาโหยทะลักเข้าตึกครับผมนี่ครับ
ทะลักเลยโห
เอายังไงทันล่ะครับ ไอตัวสิงหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเอาไม่ทัน
ไม่ทันตัวเล็ก
มันตัวเล็กมันต้องดูดให้ทันนะถ้าไม่ทัน ก็เลยได้จุดที่แบบว่ามันก็ล้ำเข้ามาแล้วมันก็ซึมเข้ามาก็เลยใช้ตัวเล็กนี่แหละ เดรนออกไปขับออกไปนะครับ
อืม
ก็นี่คือนะไปจุดยุทธศาสตร์นี่จุดยุทธศาสตร์ก็คือข้างหลัง ไปดูเขื่อนหน่อย
อืม
ครสอนเลยตัวนี้ท่วมหมดนะไปหมด
โอ้
ไปหมดไปหมด ก็คืบคลานมาถึงจุดตรงนี้แหละที่ยังไม่โดนแต่เกือบโดนละ เชื่อว่าอีก
อืม
2-3 วันน่าจะโดนเพราะว่าวันที่7ที่8นี่มี อีก 2-3 ลูกนี่เขื่อนครับ นะ
น้ำเต็มไหม ไม่เห็นนะมองไม่เห็น
ก็ ต้องปีนนะฮะ เพื่อนเจิ้นปีนเลย
แต่ก็ยังได้นะ
ยังมาไม่ถึง ยังมาไม่ถึง
โอ้
เนี่ยไม่รู้เขามีโรงสูบน้ำด้วยหรือเปล่า จะเป็นประตูนานเนี่ยตรงนี้ครับที่มันจะทะลักเข้า
เนี่ยมันจะยุบได้ไหมเนี่ยพื้นถ้าน้ำ
ก่อนนี่นะสิ
อ๋อ
เนี่ยผมก็ว่ากะว่าจะกันตรงนี้เนี่ย สักจุดหนึ่งแต่ว่ามีท่อน้ำครับมันก็คงจะมาจากท่อทางท่อแต่ว่าท่อมันตันอยู่
อ๋อ
มันก็น่าไม่จะน่าเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้ก็จุด
มีท่อตัน
นี่คือจุดที่2ที่เราจะทำการในการที่จะมาตั้งกระสอบทราย
อืม
เพราะฉะนั้นโดโวตรงนี้เราคิดว่า สำคัญ โดโว3 นิ้ว3 เครื่อง นั่นแหละคือคิดว่าใช้ได้การ พร้อมทราย ที่ปลอดภัย
อืม
ก็นี่คือถ้าตรงนี้ท่วมก็แสดงว่าไปหมดครับทั้งพื้นของออฟฟิศ
อ๋อ
พนังจันทร์ ก็จะไปหมด
อ๋อ
นี่คือเบื้องต้นนะครับไปต่อ
ท่วมทีมันกี่ชั่วโมง
โอ้โหไอชั่วโมงไม่เท่าไหร่ แต่
<laughs>
อีจุดที่มันพีกอะว่ามันจะไปถึงไหนอะ วันนี้มันมาถึงแค่นี้ฮะ
อ๋อ
มันมาแนวห้องนั้นแหละ เนี่ยตรงนี้ไปหมดครับไม่เหลือครับ
อืม ดีนะ
แล้วไม่ใช่อะไรด้วยนะไม่ใช่ตาน้ำนะน้ำซึม
น้ำซึม
น้ำซึมครับที่พากันเข้ามาครับ
โอ้
แสดงว่าแรงดันสูงมากครับ แรงดันนี่มหาเศษเลย
เอ๊ะบ่อยๆเข้า เป็นบ่อยๆเข้านี่อันตรายนะ
ครับผม
มันจะยุบหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเนี่ยเริ่มมาแล้วด้วยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว
ระวังระวังศีรษะท่านนี่ครับเป็นนี่ตรงนี้ระวังนะฮะผมโดนไปแล้วที
เนี่ยทำไฟมาใช้ประโยชน์ได้หมดเลยเนี่ย
ใช่ครับนึกถึงเลยอ่ะ
จุดเนี้ย ล่ะโอ
นึกถึงเลยโอ้โหถ้าไม่ได้สายของเพื่อนเจี้ยนแล้วก็
้ โห
เนี่ยมาแล้วอะฮะซึมอย่างนี้เลย
อืม
เขามาอย่างนี้เลย
เนี่ยเริ่มมาอีกแล้วเนี่ย
ครับ
กลางคืนเนี่ยไม่รู้จะอยู่ยังไง
นี่แหละ
แล้วมองไม่เห็นด้วยนะ
ใช่ครับดีว่ามาตอนเช้ากลางวันอ่ะตื่นเช้าไม่ใช่ตื่นเช้าตื่นมาแล้วก็ มีลูกหาบตะโกนมาว่าน้องนั้นทนไม่ไหว
ล่ะ
ใช่ครับเขาไม่ยอมไง เนี่ยสนามคอรสอนผมไปหมดเลย
เนี่ย
ระวังรองเท้าติดนะฮะ
มันแสดงถึงการก่อสร้างด้วยหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
มันเกี่ยวด้วยเปล่า
ก็ใช่ไงก็คือ
แล้วมันทำมานานแล้วด้วยเราก็ไม่รู้
ก็แน่นอนอ่ะหลายหนหลายครั้งที่
เอ๊ะมันเกี่ยวกับสร้างสะพานนี้ด้วยเปล่า
ใช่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  นี่ครับก็เบื้องต้นสรุปรายงานคร่าวๆครับ
อืมโอ้น่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย
แล้วพื้นที่
ทาง ทีมก็เลยว่านั้นต้อง เปิดทางให้เขาไปที่ถนนให้ได้ เพราะฉะนั้นไอตัวสูบต้องกำลังสูงเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจไม่ให้น้ำซึมเนี่ยทะลักเข้าไปในตัวอาคาร นี่คือความจำเป็น
อืม
ในเบื้องต้นที่ผมมองว่ามันน่าจะพอไปด้วยกันได้นั่นแหละครับ
อืม
พอมาเสร็จปุ๊บบอกได้เลยว่า นั่งมองอะ
นั่งมอง
นั่งมองอย่างเดียว
โอ้มันเยอะ
เฟอร์รารี่เลยครับ
เพราะว่ามันหลายจุดไง
ใช่ครับ
ไม่รู้จะอุดตัวไหนเลยนะ
ใช่ครับก็นั่นแหละอย่างที่บอกอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีป่ะเรามองเห็น
อืม
แต่ขอโทษทีครับ ที่มองไม่เห็นเนี่ยตามแนวทั้งหมดเลยครับ
โอ้แนวยาวเลยนะ
มา ทะลักออกหมดเลย ไม่เหลือครับ นี่ขนาดว่าจะระเบิดก็ไม่ต้องระเบิดแล้ว ก็ต้องปล่อยเขาแล้วก็เลยมากั้นนี่คือกั้นแบบ ชะลอนะไม่ใช่กั้นอยู่นะ
อ๋อชะลอ
เพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีทักษะหรือศิลปะในการใช้แต่ศิลปะไม่ใช่ศิลปะไม่ได้ครับ ไม่ได้เลยผมต้องบอกว่าความคิดไม่มีประโยชน์เลย อยู่ที่สถานการณ์ปัจจุบันอย่างเดียวมีการป้องกัน
แก้ไขเฉพาะหน้าเฉพาะหน้าเฉพาะหน้า
แก้ไขพัฒนา ป้องกันได้แต่ไม่สามารถปราบปรามได้ นี่คือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
ไม่สามารถครับ
แล้วมันแนวยาวด้วยมันเต็มจุดเลยอ่ะ
แนวยาวก็ กะว่าเนี่ยจ้องกระสอบทรายวางเป็นแนวเรียงมาเนี่ยประมาณสัก
จุดเลย
4,000 คันรถอ่ะ ก็
จากโน่นมาเนี่ยเหรอ
ไม่ต้องทำแล้วก็นี่ก็แนวอย่างนี้เลยเพื่อทำเป็นคลองให้เขาเลยอ่ะเพื่อที่เขาจะได้มุ่งหน้าไปหน้าออฟฟิศแต่ก็เวอร์ไป มันแรงกำลังไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องปล่อยให้เขาไหลตามธรรมชาติไป
เพราะมัน ตรงนี้มันสูงด้วยสูงมันก็ต้องลอยลงมาตรงนี้ลงมาต่ำ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ประมาณนี้
โอ้มันยาวด้วย
ครับผมเรื่องมันยาวมากเลยครับ
โอ้
ครับ ก็สรุปก็คือมีบ่อพัก1จุด2จุด3 4ประมาณ5บ่อที่ทะลักเข้ามาในส่วนของกำแพง เนี่ยครับ แล้วก็อย่างหนึ่งอ่ะแรงไม่เอาไม่อยู่ โหขุดทั้ง บอกได้เลยว่า ดีนะว่าสนามคอรสอนฝึกซ้อมมานานแล้ววันนี้ได้ใช้อ่ะไม่งั้นตาย
อ๋ออืม ตาย
เดินขึ้นชั้น2ชั้น3ยังหายใจยังกับ วิ่งมา18โลอ่ะ
เตรียมร่างกายเตรียมร่างกายไหม
ครับโดยธรรมชาติธรรมชาติธรรม้ชาเลยอ่ะ
โอ แล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่อดน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยดูดน้ำตรงนี้ไม่ใช้ได้เนี่ย
โอ้โหน้ำนี่จับลงไปปุ๊บมันวาวเลย
เนาะ
มันเมี่ยมเลย ครับ
น้ำมันรถน้ำมันเรือ
ก็เป็นน้ำที่ในครัวเรือนมากกว่าแต่ว่าทำมันเข้าใจว่าใสใส เอามือไปทิศยุ่มทีหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับ
น่าสนใจนะ
ฮะ
เนี่ยน้ำมันเนาะโอ้โห แล้วมันเป็นเฉพาะฤดูกาลนี้เปล่า
ฤดูกาลนี้ตอนที่
แล้วเวลาหน้าแล้งอ่ะ
หน้าแล้งนี่มาไม่ถึงเลยไม่มีเลย
อ๋อไม่มี
ไม่บอกไม่เหตุไม่กล่าวเลย ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ไอ้ที่เห็นนี่คือขุด
ขุดมันครับตอนแรกมันมีแค่รูสองหน่อยสองหน่อยจะขย่อยจะขย่อย
โอ้ถึงว่าเห็นนมขุดอะไร
ชาติสิครับชม
ดีนะมีคอนปอนด้วย
โอ้โห ก็ตอนแรกแม่หญิงเขาทำอยู่บอกว่าไม่ต้องผมทำเองเพราะว่าผมได้รับการคอรสอนมาบ้างแล้วไงสงสารแม่หญิงเขาเราก็ไม่ได้คิดด้วยว่ามันจะขนาดนี้ไงอลังการงานสร้างเลย
อันนี้กำลังขึ้นมาเนี่ยนะ
เนี่ย ขึ้นแล้วครับผมนี่มาแล้วฮะเนี่ยนะฮะมาแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไหลเข้ามันจะต้อง เขาเรียกรายรับมันจะต้องน้อยกว่ารายจ่าย ถ้ารายจ่ายผมสามารถดูดได้เร็ว ผมก็จ่ายออกได้ไวผมต้องเปย์
มันก็จะเบามันก็จะเบาหน่อย
ใช่ครับ
มันก็จะลอง
แต่ถ้ารายรับเข้ามากกว่ารายเปย์แล้วก็เปย์คือจ่ายออกอะ แล้วเวลาจ่ายออกต้องข้ามฟากด้วยนะไม่ใช่ว่ามาอยู่ฝั่งนี้ก็คือ เหมือนผงเข้าตา มันก็ต้องข้ามไปฝั่งพระนครน่ะ ใต้สะพานน่ะสะพานก็ท่วมหมดแล้ว
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกแหละเราก็ต้องกันส่วนตัวตัดส่วนขาออก
อืม
และอย่างตอนกลางคืนเคอร์ฟินด้วย เพราะมันเคอร์ฟินอยู่มันก็รถก็ไม่วิ่งพลุกพล่านเท่าไหร่ก็จะพาดสายเพราะฉะนั้นสายจะต้องยาว
ยาวจากไหน
ยาวจากพระนครไป
ไม่ไม่ใช่
สุโขทัย
ของเราอ่ะจากจุดไหน
ก็ ถ้าถามว่าก็คือจากฝั่งจุดนี้แหละวิ่งไปตัดตรงเข้าสู่ ท่อน้ำก็ได้
อ๋อ อ๋อข้ามถนน
ข้ามถนนไปเลย นั่นแหละครับ จะดีมาก
โอ้ ยาวมากอ่ะ
ครับ ก็จุ่มให้ปลายทางที่สุดอ่ะก็คือต้องจุ่มหน้าประตูอ่ะ ปากหน้าประตูเสร็จปุ๊บก็ดูดอย่างเดียวแล้วก็ตัวหนึ่งกับตัวสอง ก็ดูดมาทิ้งแถวนี้ หรือดูดเข้าออกข้างนอกไปเลยดูดออกข้างนอกไปก่อนให้มันเวียนแบบลูปอะครับผม เนี่ยยืนไปยืนมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะอยู่กันไม่ได้แล้วเนี่ย
เหรอ
นี่คือลักษณะของการถ้าพูดถึงนะ ลงแบบขึ้นแบบตามธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติแต่เมื่อเช้าน่ะทางเมื่อเช้าเนี่ยช่วงบันน่ะ โอ้โหมาแบบบางบัวทองนี่คือราบพนาศูนย์เลยครับ
เหรอ
ในจุดที่ริมตลิ่งกับใกล้คลอนแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วมากนั่นหมายความว่าเกิดการแรงเหวี่ยงเลี้ยงก็ตามทีกับ
เหรอ อ๋อ
บรรยากาศเนี่ยแหละ
อืม
ความผันผวนเพราะว่ามันขึ้นมาแบบอันนี้มันขึ้นช้า ขึ้นตามตอนเช้าตอนเย็น
อ๋อ
แต่อีตอนกลางวันช่วงก่อนเที่ยงเนี่ย
อืม
ทำไมมันขึ้นแบบโหแบบไม่ยอมให้เราตั้งตัวเพื่อเจี้ยน
อืม อืม ขึ้นแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย
ครับ <laughs> วิ่งกันหัวตุดอะหัวตุดเลยอะแล้วผมชอบตรงไหนรู้ไหม อยากจะดูไหมผมอยากโชว์ไปครับ
ชอบตรงไหน
นี่ผมชอบมากเลย ผมเพิ่งเคยเห็นนี่ครับ
อ๋อ
สุดยอดไหม ตอนก่อนที่มันจะเจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คอรสอนเนี่ยครับ มันขึ้นกระจกให้ดูก่อน
อ๋อ
มันขึ้นไปได้ทำไมอ่ะบ้านมันอยู่ตรงนั้นหรือไงหรือมันไปโทรหาใครหรือหาสัญญาณมือถือที่ไหนได้มันมานี่เลยครับ แล้วหัวเสานี่นะครับมีเป็น 5-6 ตัว
ก่อนที่น้ำจะมา
เนี่ยล่าสุดครับผม
โอ้
ก่อนหน้านั้นมันขึ้นแค่กระจก ออฟฟิศ มันไม่มาขนาดนี้นี่มันหาสัญญาณเลยเนี่ย
รู้ รู้ก่อนเราอีก
ใช่ฮะ
แน่นอน
โอ้โหบาโปรอ่ะ
จะมาขนาดนี้เปล่า
มันจะมาขนาดไหนล่ะลุงมันก็หนักสิครับทีนี้ผมเกรงว่าอีก 2-3 วันถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมนี่คือถือว่าซ้อนนะ ซ้อนไว้ก่อนนะ
อ๋อ
ถ้าไม่ซ้อนนี่ผมว่าพังอ่ะ เพราะฉะนั้น
เตือนมาเตือนมาก่อน
ครับต้องซ้อนไว้ก่อนซ้อมอ่ะซ้อมอ่ะซ้อมวิ่งซ้อมอะไรซ้อมกำลังอ่ะเช็คกำลังพลอะไรเงี้ย
สอนมาก่อน เช็คกำลัง
คือ
เช็คกำลังเช็คกำลังตัวเราเช็คกำลัง
นี่ ใช่ครับนี่ดูดิดูดินี่ก็พยายามจะหาสัญญาณเนี่ย
อ๋อมีหาสัญญาณด้วย
ใช่หาสัญญาณที่จะขึ้นไปข้างบนน่ะ
อ๋อ
ดูเดี๋ยวมาหมดเลยเนี่ยเขาเรียกลูกหลานมาหมดแล้วครับนี่ดูดิ
เออมันเร็วกว่าเราอีก
เห็นไหมฮะ เร็วหูใช่ทำไมเขา
เร็วกว่ามนุษย์อีก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มบ่าไหลบ่ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืมเนี่ยเริ่มมาแล้วเนี่ย
เนี่ยดูดิ
คืนนี้จะได้นอนเปล่า
โอ้ก็นะยุงก็เยอะ โอ้โห ดีนะว่าได้ไดโวมา
โอ้ยอย่างเงี้ยต้องหามาเสริมแล้วเนี่ย
ไม่รู้3 นิ้ว3 นิ้วสายต่อ10 เมตร
10 เมตร
เส้นละ 10ข้ามฟากน่ะ20 เมตร1เส้น10 เมตร1เส้น2เส้น3ตัว2 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้วนะได้หมดไดโวแช่เพราะว่ากำลังสูงแล้วก็สายต่อจากจุดอาคารไปหาไดโวอีกอย่างละ20 เมตร1เส้น10 เมตร2เส้น เท่าสาย
อืม
เนี่ยผมว่านี่คือคิดแบบว่า ทางหนีทีไล่
อืมพอจะรอด
แต่ถ้ามาจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถสกัดจุดได้เลยว่าเขาจะมาจุดไหนก็เท่าที่เนี่ยแหละตามแนวทางที่
ไม่ทัน แก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อน
รายงานให้ทราบเลยครับ จบไหมฮะ
จบจบ
จบเนาะ
จบ
ก็ขอด้วยความคุณจาก
ครับ
ฐานคอรสอนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ยาวไปเดี๋ยว
อย่าไปจะเบื่อหน้าเบื่อ
ไม่มีใครดูแล